ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งเด็กน้อยอยู่โรงเรียนบ้านเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษเข้าค่ายลูกเสือ <laughs> ปะ มวย <laughs> บอกก่อน
เดี๋ยวต่อไปครูจะปล่อยให้เราเดินทางไกลนะคะ ไปประจำแล้ว
ต้องนำถือเอาเอง
ใครได้เส้นทางที่หนึ่งยก เส้นทางที่หนึ่งยกสูงสูง หนึ่ง บอกคือค่ะปล่อย มีสองทาง ไหนยกมือใครได้เส้นทางที่หนึ่งหัวหน้าเฉพาะนายหมู่พอ สามกลุ่มนี่มันบอ ต่อไปสอง
เฮ้ยเขาอยากตามกันเหมือนกันเลย
เดี๋ยวจะให้กลุ่มสีส้มไปก่อน ไปเอาสัมภาระ หมู่สีส้มไปเอาสัมภาระ
อย่าฟ้าไปไปต่อกันก่อน
หัวหน้ากลุ่มใจให้ละ <laughs>
เอาเส้นทางที่
เอาไปแค่อันเดียว
เอาหมู่สีม่วง เตรียมสัมภาระเอาอะไรไปบ้าง
ให้ไปเอา ให้ไปเอากระเป๋าเหรอ
มีอะไรไหมล่ะพกน้ำพกอะไรไหมล่ะ
เอาไปแค่กระเป๋าเดียว
ก็คือสะพายถ้าไม่เอาก็คือเร็วๆ
ไปครับผมอยู่สีแดงไปตามสีแดงไป ใช่ล่ะ สีแดง ไปแล้วครับพี่น้อง เร็วๆสีแดงรวม รวมรวมรวม สีแดงไป แตกกระเจิง <laughs> มวย ก่อน เดี๋ยว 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 ถือก่อน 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 เดี๋ยวแป๊บ
แล้วคนหายไปไหนหมด หัวหน้าน่ะ
พี่ให้ดูแลน้องนะ ไม่ได้ไปบอกน้องทุกอย่างนะ คิดเองได้ ดูแลอยู่ข้างหลัง
คลิปนี้ก็พอเพียงส่ำนี้เลยเด้อครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เดี๋ยวยามเดินทาง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อครับ ขอบคุณครับ